ค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างคะโปรเจกต์ DFF
เป็นคำถามที่กว้างมากเลยครับอยากจะให้ช่วย
เออ
scope คำถามลงมาอีกนิดนึง
ว่า
เพราะถ้า
ว่าแบบ
เขาให้ตอบกว้างๆไงเขาให้ตอบกว้าง
ตอบอย่างนี้เออตอบอย่างนี้ตอบไม่จบแน่นอน
เพราะว่าถูกนักข่าวถามบ่อยมากว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับโปรเจกต์นี้ มันเลยต้องคิดว่า เป็นยังไงดีวะ จะเอาในแง่มุมไหนดีในแง่มุมว่าแบบ ทำตอนช่วงนี้ไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยช่วงนี้ก็ถ่ายไปได้ประมาณสัก
92
48.725% เหมือนที่น้อง
ๆอุ้ยตรงกันเมื่อกี้เลย
เฮ้ยตรงได้ไงวะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเรานับ
ที่บอกตรงเมื่อกี้เลย
ออฟฟิศเราทำงานกันนับเป็นจุดทศนิยม
เป็น minute
เนาะ
หมายถึงความละเอียดหรือความเยอะ
ถูกแน่นอน
ทั้งหมดทั้งหมด
<laughs> เอามารวมๆกัน ก็ถ่ายไปได้ประมาณหนึ่งแล้วครับแล้วก็ ปรับจูนกันค่อนข้างจะใจเยอะแต่ว่าน้องๆสู้พอน้องๆสู้พวกเราก็สู้ตายทำให้เขาเล่นได้ดีที่สุดแล้วก็ให้งานออกมามีคุณภาพมากที่สุดครับผม
เป็นไงบ้างคะพอมากำกับจริงๆกับตอนที่เขาไปชวนมาเป็นผู้กำกับ
โอ้โหคำถามนี้ดีคำถามนี้ดีครับผม
<laughs> หนุกหนานหนุกหนาน ก็แบบกำกับจริงๆเหรอก็ไม่คิดว่าจะลำบากขนาดนี้ <laughs> ลำบากในที่นี้คือว่าเรื่องเราก็อายุเยอะแล้วเราก็ต้องมีน้องตั๊กมาอยู่ด้วยมันก็งานบุกป่าฝ่าดงเนาะเอาอีกละอะไรแบบเนี้ยแต่ว่า
อืม
ก็เต็มใจที่จะทำเพราะว่า เนื้อเรื่องมันดีจริงๆมันไม่ได้แค่อยู่ในป่าเดี๋ยวมันก็จะมี part ที่อยู่ในเมืองแล้วก็ part ดราม่า part ที่น้องๆจะได้แสดงความสามารถทางด้านดราม่าไอในป่าเนี่ยเป็นเรื่องของแบบ thriller ไล่ฆ่านั่นนี่โน่นตื่นเต้นสนุกสนานเนอะก็จะมีหลายรสชาติครับผม
การทำงานกับเด็กๆวัยรุ่นอีกแล้วกับคุณวิวัฒน์เป็นยังไงบ้าง
ว่าจริงๆการทำงานกับเด็กวัยรุ่นนี่เป็นของคู่กัน มาแสนนานละก็จะปรับ
รวมผมด้วยป่ะวัยรุ่นเนี่ย
รวมคุณด้วยคุณจิตใจวัยรุ่นมาก
โอเคขอบคุณครับ
<laughs> ชอบทักมาตอนดึกๆ
พยายามจะลากเข้ามาโยง
<laughs> คุณเขาใช้เวลาวัยรุ่นมากเขาชอบทักผมมา
ใช่ไหมเขาไม่ค่อยนอนเนาะ
ตอนตีสองตีสามผมเวลาคนแก่มาก5 ทุ่มผมไปแล้ว
อ่ะต่อเดี๋ยวไม่ต่อครับ
โอเค ทำงานกับวัยรุ่นวัยรุ่นมันก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะยุคหนึ่งที่โอ้โหตั้งนานแสนนานเป็นมาริโอเด็กก็จะเป็นแบบหนึ่งพอมาถึงยุคนี้2023แล้วเนี่ยก็จะเจอวัยรุ่นเหมือนเดิมแต่วิธีการที่เราจะดีลกับเขาวิธีการที่แบบเขารู้อะไรไม่รู้อะไรมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งดังนั้นมันก็จะเปลี่ยนวิธีการสื่อสารกับน้องๆไปเรื่อยๆแต่ทั้งหมดในความตั้งใจเนี่ยเหมือนกันทุกยุคทุกสมัยแล้วผมว่าเด็กสมัยนี้นอกจากตั้งใจแล้วเขายังค้นคว้าต่อด้วยเพราะเวลาเราเวิร์กช็อปบอกอะไรไปเขาไปค้นต่อยอดมานะ เด็กกลุ่มนี้ดี
แล้วเด็ก Be On Cloud เป็นไงบ้างครับ
เด็ก Beyond
เขาสอนกันมายังไงครับ
เขาสอนกันมาแบบว่าเคยดูในรายการซีรีส์นี่เขาด่ากันแรงอยู่นะ แต่พอมาถึงจริงๆน้องๆก็เป็นธรรมชาติกันดีครับน้องๆผมว่าน้องๆเขาใฝ่รู้ด้วยแหละเพราะบางเรื่องบางอย่างเราสอนเราเวิร์กช็อปเราสอนอะไรไปเขาจะไปหาของเขาต่อแล้วเขาก็ต่อยอดสิ่งที่เราแบบว่าบอกไปออกมาแล้วมันได้ผล ดูในหนังเดี๋ยวจะรู้เลยครับ
อืม
งั้นแอบถามการทำงานกับพี่ปอนในฐานะพรีเซน โปรดิวเซอร์
พี่ปอนนี่ถือว่าเป็น <laughs> ปูชนียบุคคล
ผมอยู่ที่บุคคลแล้ว
ที่นำพาซีรีส์วายไทยไปสู่อินเตอร์ แล้วก็มีภาพยนตร์คุณภาพอย่างแมนสรวง แล้วก็ผมว่าเขาเป็นคนมีวิสัยทัศน์ที่จะพาตัวคอนเทนต์เนี่ย ไปข้างหน้าเรื่อยๆซึ่งผมชอบวิธีคิดแบบนี้ก็คือว่าโอเค ต่อให้ ข้างหน้าเป็นยังไงก็ไม่รู้ลองทำไปก่อนแต่อย่างน้อยเราก็ไม่อยู่ที่เดิมอ่ะด้วยวิธีคิดเนี่ยเราเลยไปด้วยกันได้ เราก็แบบว่าเฮ้ยปอนมันจะไหวปะวะอ่ะคุณว่าได้ผมก็ว่าได้ก็ไปด้วยกันดุยดุยดุยทั้งๆที่เราไม่รู้เลยนะว่าข้างหน้ามันจะเป็นยังไง
อืม
โอ้แน่นอนแหละมันก็มีอุปสรรคมีอะไรเต็มไปหมด แต่ตอนนี้เราเห็นงานออกมาแล้ว
อืม
โอ้ทุกคน happy เราก็ happy น้องๆ happy นี่คือสิ่งที่ปลายทางที่เราแบบอยากจะให้มันเกิดมันเป็นแล้วผมว่า เป็นเขาเรียกเป็นอนาคตของวงการเราเลยแหละที่มีโปรดิวเซอร์แบบนี้ครับผม
อืมครับจริงๆมันตอนนี้ความรู้สึกผมอะมันเนาะเพราะว่านี่เป็นที่ที่เราแถลงข่าว KinnPorsche ครั้งแรก แล้วมันเหมือนแบบ คราวนั้นเป็นพี่โขม ซึ่งแน่นอน legendary อยู่แล้วใช่ไหมครับลองของอะไรเงี้ยแล้วก็คืออันนี้ผม base จากสิ่งที่ผมชอบนะ รักแห่งสยามที่บอกว่าผมคือแบบผมว่าดูประมาณ100 รอบได้อะ แล้วคนที่จะทำอย่างนั้นได้ในยุคนั้นน่ะกี่ปีแล้วพี่20
16 ปีเกินไป 20 ปี
อ๋อเหรอ 16 ปีที่แล้วอ่ะคนที่จะกล้าคิดกล้าทำอะไรที่มันนอกกรอบขนาดนั้นนะมันยากแล้ววันนี้ผมรู้ว่า DFF มันเป็นแบบเนี้ยมันไม่ได้ง่ายเหมือนกันที่มีที่มาเดี่ยวมาแล้วบวกกลับไปกับiQIYI แล้วเป็น original อีกเรื่องหนึ่งต่อจาก KinnPorsche อ่ะมันเป็นอะไรที่ผมว่าแบบ น่าจะสร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆให้กับวงการ BL ไทยไประดับโลกได้
แล้วตัวพี่ปอนอะอย่างที่ผ่านมาพี่ปอนจะเป็นผู้กำกับร่วมเสมอ
ครับ
ครั้งนี้ทำไมถึง ไม่กำกับเองด้วย
ผมว่ามันถึงเวลาแล้วอะครับจริงๆผมไม่ได้อยากเป็นผู้กำกับ คือผมอยากเป็นผู้ทำอย่างเงี้ยแหละแล้วคือการมองภาพจากอีกมุมนึงอะ มันทำให้ผมได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นด้วยเพราะคือผมทำหลายหน้าที่ไงครับอย่างที่บอกตอนนี้บริษัทมันเป็นฟังก์ชันมากขึ้นแล้วแล้วมันถึงเวลาที่เราจะได้ร่วมงานกับผู้กำกับที่เราชื่นชมแล้วตอนนี้ผมว่า Be On Cloud ได้สร้างผลงานให้เห็นแล้วแหละว่าเราคือใครเรา character แบบไหนแน่นอนว่าณวันนี้เราจะทำซีรีส์ที่มันไม่ได้มีนิยายมาก่อน เลยเพราะฉะนั้นเขียนขึ้นมาใหม่หมดเพราะฉะนั้นพอมันใหม่หมดปุ๊บเราเจอผู้กำกับแบบนี้ที่มีความบ้าไปด้วยกัน กับแพลตฟอร์มที่พร้อมจะเปิดรับโอบอุ้มความบ้าบอของเราได้มันก็พอดีครับ
ค่ะถามพี่ป๊อปปี้อีกครั้งสำหรับการร่วมงานกับ
ครับ
Be On Cloud กับ
อีกครั้งอีกครั้ง
iQIYI
เป็นเกียรติเป็นเกียรติเช่นเคย จริงๆต้องบอกเป็นเกียรติเช่นเคย เป็น original series เหมือนที่คุณปอนบอกอะเป็น original series เรื่องที่ 2 ของ iQIYI ประเทศไทย แล้วก็เป็นถือว่าเป็นเรื่องที่ 2 ของ Be On Cloud ด้วยเช่นกันอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่าโปรเจกต์เนี้ยมันมาด้วยความคาดหวังเนาะเหมือนที่คุณบอกไปอะว่าแบบมันเป็นความคาดหวังของคนทำงานเองของตลาดของคนผู้ชมทั้งโลกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยโปรเจกต์เนี้ย มันในมุมของคนดูมันควรจะไปแบบไหนอะจริงๆเราก็อยากเชิญชวนให้เขามาคาดหวังได้เลย เอาจริงๆเราอยากให้เขามาคาดหวังได้เลยมาคาดหวังและเป็นกำลังใจให้กับโปรเจกต์ของพวกเราทุกคนด้วยเหมือนกันเพราะผมเชื่อว่าความตั้งใจของผู้ผลิตอะทุกๆครั้งที่คุณดูผลงานของ Be On Cloud เองดูผลงานของ partner และทีมนี้เองอะคุณจะเห็นว่าไม่ว่ามันจะมีเรื่องราวอะไรใหม่ๆ มันจะมีข้อความใหม่ๆเสมอ มันจะมี Presentation อะไรใหม่ๆ เพื่อยกระดับตลาด เมื่อกี้เหมือนที่คุณมะเดี่ยวบอกเลยว่า อะไรก็ตามมันไม่อยู่ที่เดิมอะ DFF จะเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ผมเชื่อว่าคนในตลาดโลกเนี่ยจะเห็นว่าซีรีส์วายไทยไม่ได้อยู่ที่เดิม ซีรีส์วายไทยมีข้อความใหม่ๆ มี Presentation ใหม่ๆ ที่ต้องการนำเสนอ แล้วก็น้องๆ และทีมงานทุกคนเนี่ยพร้อมจะห่อหุ้มแล้วก็อบอุ้มมันไปจริงๆอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าอยากจะเชิญชวนให้มาคาดหวังและก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเช่นกันครับ
ขอพี่มะเดี่ยวฝาก DFF
จ้ะ ฝาก BFF ไว้ในดวงใจของทุกคนนะฮะ เป็นซีรีส์ที่ ทำกันอย่างบ้าระห่ำบ้าบิ่น บางชัดดูไปตะกี้แบบฉันทำลงไปได้อย่างไร
เออจริง
และในซีรีส์มีเยอะกว่า
นั่นเยอะมาก
นั้นเยอะมากอะไรแบบนี้เนาะก็อย่าเพิ่งดราม่ากันเนาะ <laughs> ไม่มีหรอกดราม่าถึงมีดราม่าก็
มันเป็นส่วนหนึ่ง
ไม่เป็นไร
ผมว่ามันเป็นส่วนหนึ่ง ของวัฒนธรรม การดูรับชมของซีรีส์โดยเฉพาะซีรีส์ Y หรือ
ใช่
BL ที่ทุกคนเรียกอะครับผมว่าการได้ถกเถียงกันหรือการได้แบบ วิพากษ์วิจารณ์รวมทั้งแนะนำอย่างเงี้ยมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะอย่างที่ผม ก็เรียนรู้จากคำวิจารณ์หรือข้อผิดพลาดเหล่านั้นหรือคำชมเหล่านั้นเอามาปรับ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าผลงานที่ดีใช้เวลาจริงๆอันนี้เป็นเรื่องเดียวเลยที่อยากจะขอให้เข้าใจ
ครับ
เรื่องอื่นอะผมพยายามจะปรับตัวแหละแต่ว่าไม่มีงานคราฟต์ไหนที่ไม่ใช้เวลาซึ่ง
ใช่
ถึงพี่มะเดี่ยวหรือแม้กระทั่งป๊อปปี้คือเราเจอคอนเทนต์กันมาเยอะแล้วตอนนี้ในตลาดโลกอ่ะ
ใช้เวลาจริงๆ
มันไม่ใช่แค่คนไทยคาดหวังกับ BL แล้วคือตลาดโลกคาดหวังกับ BL ไทยมากแล้วตอนนี้ไม่ได้มีน้อยอ่ะมีเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเราอ่ะเราเป็นค่ายที่แบบเราไม่ได้มีกระสุนเยอะในการที่แบบจะยิงยิงยิงอ่ะเราก็ต้องแบบพยายามเอาให้มันแบบ สุดใจของเราอ่ะมันก็เลยต้องแบบแต่ละดอกก็ต้องใช้พลังนิดนึง
ครับ ซึ่งเวลาที่ทุกคนรอคอยได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ พบกับซีรีส์
ใช่
อะไร B B F B
DFF Dead Friend Forever เพื่อนตายอ่ะเพื่อนตายแล้วกัน
มันมีตัว B DFF เพื่อนตายนะครับ ทางช่องวัน 31 ออนอากาศวันแรกวันที่
23 ธันวาคมนะครับต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ช่องวันหลังจากเห็นมวลเมื่อกี้ก็ขยับเวลาให้จาก 5 ทุ่มเป็น 4 ทุ่มครึ่งเร็วกว่าเดิม
ครับถ้าเห็น trailer เต็มได้ออก prime time เลย
ได้ออกพาทำเลยแต่ว่า on ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น iQIYI เราจะดูตอนประมาณเที่ยงคืนครึ่ง
<laughs> จะเลื่อน
ไม่ใช่
ใช่ไหม
เวลาออกไหมครับ
ห้าทุ่มครึ่ง
เอา 5 ทุ่มครึ่ง
อ๋อครับครึ่ง
ห้าทุ่มครึ่ง
อ่ะโอเคขอบคุณครับผมงงเวลา
simulcast ออก
คือ 5 ทุ่ม
ทั่วโลกออกทั่ว
ทั่วโลกก็
ครึ่ง
โลก
ทั่วโลก
คือช่องวัน on จบปุ๊บก็คือเข้า
ใช
ไอซี
ไอชีอี
่
เลยใช่ครับ
เลยนะครับอย่าลืมดู
ซึ่งหลายคนก็คือยังไม่ได้เลิก subscribe iQIYI จาก KinnPorsche เลยก็ดูต่อกันไปเลยนะครับผม
น่า แฟนๆ Be On Cloud ต้องอยู่กันยาวๆอยู่แล้ว
ใช
ใช่ครั่บ
สมาชิก VIP ของเรา
ฝากด้วยครับ
ครับ อย่าลืมนะครับทางไอชีอีเป็น Uncover Version
บอกเลยว่า
เห็นเต็ม
เอางี้พี่มะเดี่ยวอะถึงขั้นอึ้งเพราะว่าผมอะ คือมันเป็นอะไรต้องจูนกันเนาะเพราะว่าซีรีส์ไทยจะมี
ใช่
limit บางอย่างของนักแสดงหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ผมก็โถพี่มะเดี่ยวคือมันต้องอย่างนี้จับนี่อึกจุกกุกกุก
เอาเลย ได้เหรอได้เหรอ
ได้เหรอ
อ่ะได้เหรอได้ใช่ไหมได้ใช่ไหมอ่ะงั้นเอาเลยนะอะไรเงี้ย
ใช่ คือต้องบอกว่า
ไม่เอาแค่ใน teaser เมื่อกี้ก็มี uncover ของ teaser ตัวเมื่อกี้แล้ว
ใช
ถูก
ในส่วนที่เรา
่
ซึ่งอันนี้ไปออกช่องวันไม่ได้นะ
อยากจะเห็น
เพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่ เราขึ้นชื่ออยู่แล้วแหละกับการที่จะทำอะไรแบบนี้ให้ถึงนะครับแล้วนักแสดงเราก็พร้อมแล้วก็พี่มะเดี่ยวแกแบบแกมาพร้อมเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยแกใช้แว่น VR ในการกำกับอะไรก็ไม่รู้แบบ แกไม่ใช่คนปกติผมรู้สึกว่าคุณมาดูซีรีส์ไม่ปกติไปด้วยกันเถอะแฟนๆชาวไม่ปกติของ Be On Cloud ทุกคน
ครับ
ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณทุกคน
ขอบคุณคร
ขอบคุณ
ครับอย่า
ับ
ครับขอบคุณครับ
ลืมติดตามนะครับ
ก่อนนะคะ